ตอนนี้8:40นะขบวน555นะครับ เช้านี้ช้าประมาณ106 160กว่านะครับ ก็ตอนแรกก็มาเวลาดีนะช้าประมาณ 15-20 นาที แต่พอออกจัตุรัสนี่ช้าเป็นร้อยเลยนะครับ เมื่อคืนออกแก่งคอยมาประมาณผมจำเวลาไม่ค่อยได้นะ ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละ นะครับก็ ผมก็คิดว่าไปแล้วนะพอกดเข้ามาดูเอ้า โหช้าเป็นร้อยเลยนะครับก็เลย มาเช้าเลยก็เลยถึงเช้าเลย ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับเมื่อคืน ออกแก่งคอยมานะครับ คิดดูว่าออกแก่งคอยมาสมมติตีหนึ่งเนาะตีหนึ่งนะมาถึงบัวใหญ่9 โมงนะโอ้โหกี่ชั่วโมงเนี่ย ไม่แน่ใจว่าช้าที่ไหนนะแต่ในระบบมัน ขึ้นที่จัตุรัสนะครับ ก็วันนี้ยาวอยู่นะเนี่ย สีเหลือง ตู้สีเหลือง นี่555นะครับโอ้โห5240เหมือนเดิม ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ตู้ใหม่นะครับ เมื่อคืน556ก็กลับเร็วนะครับกลับตั้งแต่ ช่วงตีหนึ่งนะครับ556ไปเร็วมากนะวันนี้555น่าจะถึงประมาณบ่ายโมงนะครับเขาวิ่งหนองคายเขาก็เลยนานหน่อย